ครับ สวัสดีครับ วันนี้ น้าดำก็จะมาสอน การต่อช็อคลีดสำหรับงานตกปลาช่อนนะครับ ว่างๆไม่มีอะไรทำช่วงนี้จัดทริปไม่ได้ครับ อันนี้ย้ำนะครับสำหรับมือใหม่ ผูกง่ายและผูกเร็ว แต่ความแข็งแรงนี่ขอบอกเลยว่าทนครับ เริ่มเลยครับ เรา แต่ช็อคลีดมาประมาณสัก ห้าสิบเซนหรือหกสิบเซน เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ยตรงปลายเราพับมันสักหน่อย เอามือเอามือกดหน่อย ให้มันเป็นรอยพับนิดนึง พับพับไปนะครับ ทีนี้สาย พี อี ที่เราใช้ก็ เสียบลงระหว่าง ช่อง ที่เราพับไว้ พอเสร็จเสียบแล้วก็ ดึงออกมาหน่อยครับ แล้วก็มาพันตรงปลาย สัก สองรอบก็พอครับ พันตรงปลายแล้วก็ กลับมาทีนี้มือมือซ้ายเราจับไว้ อ่า มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ทีนี้ บางท่านผมเห็นเขาต่อกันแบบ ยาวๆเลยเป็นสิบยี่สิบรอบ แต่สำหรับผมนี่ผม พันแค่สิบรอบครับเนี่ย ผมนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ เท่านี้พอครับ หลังจากนั้น สายเราสอดเข้าข้างไหน ปลายเราจะสอดย้อนกลับไปอีกข้างครับ อันนี้เข้าเข้าด้านนี้ไปเห็นไหม แต่ ขาออกเราจะย้อนกลับไปอีกข้างหนึ่ง ปึ๊บ ไม่มีอะไรครับ จับปลายสายช็อค จับปลายสายสาย พี อี ดึงครับ ดึงมันเข้าไปครับ แค่นี้เองครับ จบแล้วครับ ถ้าไม่ติดต่อไม่อะไรยังไงก็ไม่ขาดครับเนี่ย ก็เสร็จแล้วก็ตัดตัดปลายหน่อย แต่ขอแนะนำนะครับ มือใหม่ ผมผมเห็นหลายหลายท่านครับ เวลาตัดปลายชอบ ใช้ไฟแช็กลน ผมแนะนำนะครับ ห้ามเด็ดขาด ความร้อนจากไฟแช็กที่ลนเนี่ย มันอาจจะทำให้ปลายสาย สาย พี อี หรือช็อคลีดเรา มันโดนความร้อนมันกรอบ เวลาวัดปลากระชากปลาแรงกว่าปุ๊บ มันจะขาดทันทีครับ ใช้คีมธรรมดาครับหรือมีดธรรมดาก็ได้ครับ อันนี้ผม อยู่ธรรมชาติอยู่ริมบ่อผมก็อย่างนี้เลยครับ ง่ายๆ เสร็จแล้วก็ตัด เอาคีมตัด นี่คือสูตรเร่งด่วนสำหรับมือใหม่ ผมไม่ต้องเยอะครับแต่ความแข็งแรงดูนะผม ผมไปดึงให้ดูนะครับ ดึงจนบาดมือเลยครับเนี่ย ไม่มีหลุดครับผมตก เทสบอกผมก็ใช้สูตรนี้ครับผมไม่เคยพันยาวๆมันเสียเวลาครับ ง่ายๆ แต่ถ้าจะให้สวยก็ ตัด ตัดปลายลงไปอีกสักหน่อยไม่ให้มันเหลือเยอะครับ เนี่ย โอเคครับทีนี้ปลายก็ไปต่อกับกิ๊บได้เลย ยังไงก็ไม่มีขาด ไม่มีหลุดออกจาก ออกจากกันครับ งงไหมครับ เห็นไหมครับความแข็งแรงยังไงก็ไม่มีขาดครับ ย้ำมีมีสองข้อ ข้อแรกอันนี้สำหรับมือใหม่ครับถ้ามือโปรแล้วก็เขาอาจจะมีสูตร ผูก หลายอย่างแต่อันนี้สำหรับผมผมเทสบ่อผมก็ใช้แค่นี้ครับ และอีกข้อนึงคือไฟแช็กห้ามเด็ดขาดที่จะมาลน บางคนชอบใช้ไฟแช็กลนเขาบอกมันจะไม่รูดผมบอกว่า ผมเคยลนแล้ว แค่ดึงหน่อยเดียวปักความความร้อนมันทำให้กรอบ โอเคนะครับ เดี๋ยว ว่างๆผมก็จะมาสอน ผูกเงื่อนกับตะขอเบ็ดหรืออะไร ไปก่อนพลางๆครับช่วงนี้จัดทริปตกปลาไม่ได้ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับช่องของน้าดำ Channel หรือ ทางเพจ Facebook ชื่อชาญชัย ทุมเชียงลำเป็นภาษาไทยนะครับ เรื่อง ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับการ การตกปลานี่ ผมจะมาแนะนำ น้าๆบ่อยๆนะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตจบกันแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ